รางสองก็เป็นด่วนดำ หกสามสี่ นะครับ ส่วนทางนู้นที่กำลังมาเป็นด่วนพิเศษที่เจ็ดครับผม รับห่วงก่อน เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายขออภัยนะครับ ถ่ายวันนี้ได้ไม่ใช่ปัญหา แหมเปิดหวีทักทายกันด้วย ระหว่างแดวูกับ จี เอ สี่ห้าสามสาม ก็คือพ่อของเรากับชอขอที่เขารู้จักกันนั่นแหละ เขาก็เปิดหวีทักทายเป็นเรื่องธรรมดา สองห้าสามสาม สีใหม่คันนำ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ แต่น่าจะใช่ เพราะว่าทำมาใหม่ ว้าว วันนี้พ่วงมาสี่คันครับผม ปิดท้ายด้วยสองห้าหนึ่งห้า โอ้โห สุดยอด ถ้าปกติ ถ้าปกติพ่วงแค่สามนะครับ แต่นี่มันเป็นช่วงวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์ ก็เลยพ่วงมาอีกหนึ่งคันเป็นสี่คันไปเลยขบวนเจ็ด แดวูนะครับ ไม่ใช่สปรินเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิด เพราะว่าตอนนี้หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ คิดว่าแดวูคือสปรินเตอร์ และสปรินเตอร์คือแดวู มันสวนกันเลยคนละทางนะครับ มันคือเอ่อสปรินเตอร์กับแดวูเนี่ยมันเหมือนกัน แต่คนมันจะเรียกชื่อผิด อย่างเมื่อกี้เนี่ยแดวูคนก็เรียกว่าสปรินเตอร์ ผมพยายามบอกแล้วนะว่าเออมันเป็นแดวูไม่ใช่สปรินเตอร์ มันเหมือนกันนะครับนะ มีอาหารบนรถให้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นแดวูเนี่ยไม่มีให้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โอเค มาปิดท้ายช่วงเที่ยงด้วยด่วนพิเศษที่เจ็ดกับหกสามสี่ ช่วงเย็นผมไม่ถ่ายอยู่แล้วท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าคือว่ามันเป็นเพราะอะไร ผมไม่ขอพูด ถ้าถ่ายเดี๋ยวถ่ายเอง รับใบนะครับ ผมไม่รู้ว่าใบอะไรนะครับ เห็นมาตั้งแต่สมัยเด็ก เนี่ยใบขาวอย่างเงี้ย อ่ะ อึ๊บ อ่า โอเค สวยงามฮะ เจ็ดหกสามสี่